เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ เอฟ ซี ของช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง สหายสายธรรมสหายสายอากาศทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาส่งงานกันอีกแล้วหนึ่งวันนะคะ วันนี้เรามาส่งงานให้ท่านผอ.นะคะ เรียนท่านผอ.ให้ทราบ เพราะว่าเราบ่มน้ำวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ พรุ่งนี้เราจะเริ่มฉาบบ้านท่านผอ.หลังหน้าแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายส่งงานให้ท่านผอ.เพราะว่าท่านผอ.อยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ นะคะ ก็เป็นบานโค้งนะคะ ประตูหน้าต่างโค้ง ประตูห้องโค้งนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ท่าน เป็นสถาปนิกได้เลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่เป็น ครูเฉยๆนะคะ เพราะว่าท่านเป็นนักออกแบบนะคะ ห้องแต่ละห้องแต่ละมุม ท่านจะออกแบบเก๋ไก๋คนละสไตล์ กลมบ้างโค้งบ้างเหลี่ยมบ้างนะคะ ก็คือให้มีความหลากหลายไม่ให้เบื่อตานะคะ ก็สั่งมาได้จัดให้เลยค่ะท่านผอ.คะ แล้วก็ ส่งบ้านอาจารย์เฟิร์สนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้
เสาเข็มหนุนโรงรถสามสิบสองหลุมนะคะ
เราได้ถ่ายทำให้เอฟ ซี ได้ดูว่าเรามีการเจาะเข็มโรงรถหนุนนะคะ ฟุตบาทโรงรถนะคะ เฉพาะโรงรถนั่นเข็มสามสิบสองต้นนะคะ แล้วก็รอบบ้านเลยนะคะ ก็เจาะเข็มประมาณห้าสิบกว่าต้นด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานไม่เสร็จค่ะ เอฟ ซี มาต่อวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือขยายเข็มขยายหลุมกันเสียบเหล็กเพิ่มเติมกันนะคะ แล้วก็ ด้านขวาเมื่อวานนี้เราได้ถ่ายทำให้ดูว่าเราได้มีบ่อเกอะหนึ่ง แล้วก็ ในบ่อเกอะนั้นมีสามวง แล้วก็ถังเซต แล้วก็มาที่บ่อเกอะอีกนะคะ ในการที่จะแยก
ถังแก๊สกันนะคะ
ระบบของชักโครกของส้วมนะคะ
ก็จะมีเป็น
แล้ววันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวลงมาเราก็จะฝังนะคะ ระบบอีกเหมือนกันนะคะ ฝังท่อวง วงเป็นเซตเซตเป็นชุดๆไป แล้วก็มีถังเซตอีกนะคะ เพื่อกักกรองนะคะ ระบบให้ใสสะอาดนะคะ ไปสู่ระบบ ท่อระบายน้ำของสาธารณประโยชน์นะคะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็น ไม่มีไขมันที่จะไป
ดินดำดีจังเลย
สกปรกในการไหลผ่านไปในระบบท่อระบายน้ำของชุมชนนะคะ
ดินเก่าแล้วสามชั้นแล้ว
ก็คือขุดลึกลงไปเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็วางถังเซตลงไป แล้วก็วางวงก่อนเลยนะคะอันดับแรกวงนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ เราก็จะมี เดี๋ยวจะมีบ่อดักไขมันนะคะ หลังจากที่ลงมานี่แล้วก็จะมีบ่อดักไขมันมาอีกนะคะ เอฟ ซี ก็คือจัดระบบคือให้ไปใสสะอาดนะคะ ไปสู่ทางสาธารณประโยชน์ ระบบระบายน้ำของสาธารณะนะคะ ก็คือเรารับผิดชอบต่อส่วนรวมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ประโยชน์ส่วนเราแล้วก็ปล่อยภาระไปสู่ชุมชนนะคะปล่อยกลิ่นหรืออะไรไปสู่ชุมชนอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะทำอะไรก็คือทำให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วก็ปลอดภัยไม่ใช่บ้านเราปลอดภัยแต่บ้านคนอื่นมีกลิ่นนะนะคะอันนั้นก็ไม่ใช่เราก็เลยทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เจาะเข็มหนุนไปหมดเลยนะคะ อันนี้คุณสามีเขาก็นำรถแมคโครนะคะที่ถ่ายทำให้ดูที่เราเอาเข้าไปไว้ในสวนของเรานะคะ สามีแล้วก็ทีมงานก็ไป บรรทุกรถแมคโครเข้ามาไว้ที่หน้างานนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือจะมาขุดระบบนะคะระบบปรับดินปรับอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ก็จะนำมาให้นะคะเจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานของเรานะคะได้หัดขับนะคะได้หัดใช้รถแมคโครนะคะเป็นงานเล็กๆย่อยๆนะคะถ้างานใหญ่ๆเราก็จะมีทีมท่านสทสมพรน้องจีทำให้อยู่แล้วแต่ว่าในงานที่จะเข้าไปสู่อาคารข้างอาคารเล็กๆนะคะสามารถที่จะไปตักไปปรับดินอะไรข้างๆฟุตบาทได้ก็ต้องใช้รถเล็กคันนี้นะคะก็เลยสามีนำมาไว้ในหน้างานเพื่อว่าใครว่างก็ให้หัดขับให้เป็นนะคะเพราะว่าพอเป็นแล้วอ่ะเขาไปทำงานที่อื่นที่ไหนเขาก็จะได้เป็นกันนะคะทำงานเป็นนะคะใครไม่อยู่อีกคนนึงก็แทนได้นะคะก็เป็นการฝึกเป็นการหัดกันนะคะ เอฟ ซี แม่น้องน้อยก็ได้ถ่ายทำเรื่องผักบุ้งแก้วให้ดูนะคะที่เราปลูกใส่ถุงดำใส่ถังเข้าไว้แล้วนะเราก็นำมาปลูกลงดิน ในการปลูกลงดินก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้แล้วนะคะหลายรอบ อันนี้เราก็เลยนำในถังในถุงดำลงมาลงดินให้หมดเลยนะคะเพราะว่า สามารถที่จะเก็บรับประทานได้แล้วทุกคนนะคะเริ่มเก็บไปรับประทานกันได้แล้วก็คือปลูกลงดินให้หมดเพราะว่าการทดลองก็คือในถุงในถัง โตช้าแล้วก็ยอดไม่อวบนะคะไม่ไม่เต่ง เราก็เลยลงดินทั้งหมดนะคะหลังจากที่ปลูกผักบุ้งแล้วนะคะเราเดี๋ยวเราก็จะปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกถั่วนะคะทำค้างปลูกแตงก็คือให้เพื่อนร่วมงานมีผักมีพืชผักไปรับประทานนะคะอีกมุมหนึ่งเราตอนนี้เราก็ปลูกโหระพากะเพราแมงลักเข้าไว้แต่ว่ายังน้อยต้นอยู่เราก็เลยเดี๋ยวจะนำมาปลูกเยอะๆพื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็จะนำผักมาปลูกไว้นะคะให้เต็มพื้นที่เพื่อเพื่อนร่วมงานของเราก็จะได้เก็บนะคะคนนู้นก็เก็บไปกำมือหนึ่งคนนี้ก็กำมือหนึ่งนะคะนี่ถ้าเราเก็บจริงๆเนี่ยยี่สิบสามสิบคนเขาได้คนละกำมือกำมือนะคะวันนี้ ก็ตรงกอนี้ก็ไปสิบยอดกอนี้ก็สิบยอดสามารถไปเก็บไปได้ทุกครัวเรือนนะคะ รับประทานกันได้แล้วก็บอกเก็บเลยใครมีความประสงค์ไม่หวงเลยนะคะเจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานเราเก็บได้ทุกคนเราก็เลยมาปลูกนำในถังในถุงดำมาปลูกให้เต็มพื้นที่เลยนะคะเขาก็จะได้เลื้อยไปให้เต็มพื้นที่ก็จะได้แบ่งกันรับประทานนะคะอันนี้แม่น้องน้อยก็เลยนำสมุนไพรแล้วก็ อี เอ็ม หมักนะคะพืชสมุนไพรที่หมักแล้วก็ผสมน้ำ อี เอ็ม นะคะก็ทำการราดสาดไปนะคะรดไปเพื่อให้เขางอกงามนะคะแล้วเราก็ไม่ใช้สารเคมีนะคะก็จะได้รับประทานกันอย่างปลอดภัยนะคะอันนี้สามีเขาก็ฝึกหัดให้กับ เจ้าตุ่มตามน้อยนะคะหลานน้อยนะคะได้ฝึกหัด ได้ขับนะคะก็เด็กๆนะคะเขาก็อยากจะเป็นเพราะว่าเขาชอบนะคะงานทางด้านนี้นะคะ เขาไวมากนะคะ ระบบเขาไวมากสมองดีมากนะคะเขาสามารถที่จะขับเป็นภายในสิบนาทีนะคะเขาเก่งมากเลยนะคะ โยกซ้ายโยกขวาตักขึ้นแล้วก็เท นะคะหมุนซ้ายหมุนขวาเขาทำได้หมดเลยภายในสิบนาทีนะคะ เด็กๆเขาจะสมองไวกว่าเราแล้วก็นิ่มนะคะในการขับในการโยกคันโยกนะคะเขาจะนิ่มกว่าผู้ใหญ่ นะคะผู้ใหญ่ก็คือสมองสั่งมือไปใจแวบไปแล้วนะคะแต่เด็กๆเขาจะมีสมาธิค่อยๆว่าอันนี้ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะตูมตามเขาก็เก่งนะคะก็อยากให้เขาฝึกหัดให้เป็นทุกอย่างอย่างที่แม่น้องน้อยบอกอะค่ะให้เขาเรียนรู้แล้วก็ให้เขารู้ว่าในการทำงานนะคะ งานนี้กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้นะคะขนาดไหนเหนื่อยยากขนาดไหนนะคะแล้วก็ทุกคนก็ต้องฝึกกันให้เป็น ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ เอฟ ซี เพื่อนร่วมงานถ้าหากว่าเขามีความสามารถมีความเก่งทางด้านหลายด้านก่อฉาบ อะไรต่างๆนะคะออกเชื่อมมุงหลังคาปูกระเบื้องเขาเป็นแล้วเขาก็สามารถที่จะไปรับเหมางานของเขาได้เองนะคะเพราะฉะนั้น ในความสามารถของเขาก็อยู่ที่การ แสวงหาความรู้นะคะมีพรสวรรค์ก็ต้องมีพรแสวงอย่างที่แม่น้องน้อยบอกหรือว่าครูพักรักจำก็คือ เราสอนให้เขาทำงานอยู่ขณะที่พักหรือที่เขาว่างเขาสามารถที่จะมาเรียนรู้มาฝึกมาหัดได้นะคะอันนี้ก็เลยเปิดกว้างนะคะสามีก็เลยนำรถมาไว้ที่หน้างานเลยถ้าใครมีความประสงค์ที่จะหัดก็หัดได้เลยนะคะนำดินมากองกองไว้ก็ให้หักหัดตักนะคะ หัดยกหัดเทหัดจกหัดตักหมุนซ้ายหมุนขวานะคะให้ฝึกฝึกทักษะให้เป็นก่อนนะคะขับตรงถอยหน้าถอยหลังโยกซ้ายโยกขวานะคะแต่ว่าหลานตูมตามเขา ระบบเขาดีมากเขานิ่งนะคะแล้วเขาก็เป็นแล้วก็ขับไม่ไม่สะเทือนเหมือนผู้ใหญ่นะคะสมองเขานิ่งสติเขานิ่งมากเขาเก่งนะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ให้รู้ว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะคะกว่าจะได้ตังค์ต้องเหงื่อตกกันก่อนนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นการฝึกลูกหลานของเรานะคะให้เป็นทุกอย่างอยากให้เขาเป็นทุกอย่างเขาจะได้รู้นะคะ เราก็พามาเข้าสวนเมื่อวาน เอฟ ซี เราได้พาชมว่าเราได้ ตักดอกจอกขึ้นมาใส่รถเข็นแล้วก็มาหมกตามโคนต้นไม้นะคะวันนี้ก็หมกเกือบครบหมดนะคะทุกหลุมเกือบจะครบหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยหรือว่าอันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะเขาก็เริ่มจะแทงกอใหญ่แล้วค่ะ เอฟ ซี พอทำเขากอใหญ่ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ขึ้นไปแพร่ขยายให้ได้เยอะๆนะคะเผื่อว่าญาติๆหรือเพื่อนๆอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกต่อนะคะเราก็จะได้แบ่งปันกันหรือว่าเพื่อนร่วมงานเขาอยากไปปลูกไว้ที่บ้านคนละกอสองกอนะคะเราก็จะได้แบ่งปันกันไปนะคะแล้วก็ วันนี้ก็มีลูกค้าสั่ง หน่อไม้มานะคะ เอฟ ซี เราก็เลยมา ตัดหน่อไม้มาแซะหน่อไม้เพื่อไปส่งให้นะคะลูกค้าที่สั่งมานะคะประมาณสิบกว่ากิโลนะคะเราก็มาทำการ ตัดให้เขานะคะเพื่อให้ผู้สูงวัยนะคะ ค้าขายนะคะได้เงินแล้วเขาก็ได้เพลินด้วยนะคะเป็นการให้กำลังใจกันนะคะเราก็มาดูแลสวนของเราด้วยนะคะโซนที่กำลังตัดอยู่นี่ก็ เพิ่งจะปลูกนะคะเข้าปีที่สองนะคะยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งสักเท่าไหร่เลยนะคะโซนนี้นะคะซึ่งอยู่อีกโซนหนึ่งกับกับสระนะคะเราก็มา ตัดหน่อไม้แล้วก็มาแต่งกิ่งบ้างนะคะเมื่อวานก่อนแม่น้อยก็แต่งไปได้ยี่สิบกว่ากอนะคะโซนนี้ ก็คงคงต้องมาตัดสางกันนะคะต่อต่อไปเพราะว่ายังไม่ได้ตัดแต่งนะคะลำเล็กๆเราก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งออกลำที่ติดมาแต่เดิมนะคะเราก็ต้องมาตัดสางเอาออกลำใหม่ๆที่เขาขึ้นเขาก็จะลำใหญ่ขึ้นนะคะคงจะต้องเอ่อมีเวลามาตัดแต่งนะคะเวลาเพื่อนร่วมงานเงินเดือนออกนะคะ สิบห้าวันออกครั้งก็จะมีวันหยุดหนึ่งวันวันที่หยุดก็คือเราไม่ได้สั่งงานอยู่หน้างานเราก็จะมาตัดแต่งของเราเองนะคะก็คือออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เอฟ ซี นะคะทำงานไปออกกำลัง กายไปแข็งแรงจังตังได้ด้วยนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันเพื่อนร่วมงานนะคะได้มีอาหารรับประทานกันนะคะส่วนโซนนี้นะคะก็เข้าปีที่สามนะคะเราก็ตัดแต่งกิ่งไว้นะคะเลียวไผ่ไว้หมดทุกกอแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ไม่รกไม่อะไรสักเท่าไหร่นะคะก็สามารถที่จะเก็บหน่อไม้ได้สามวันครั้งหนึ่งค่ะ เอฟ ซี สามวันเก็บได้ครั้งหนึ่งนะคะเขาก็จะแทงหน่อมาเรื่อยๆก็อย่างที่แม่น้องน้อยเล่าให้ฟังเมื่อหลายคลิปที่แล้วว่าเขาจะมาซื้อรำเรา สามสิบบาทต่อหนึ่งลำแต่ว่าลำนั้นต้องมีความแก่ตั้งแต่สามปีขึ้นไปนะคะแต่ว่าพอขายหน่อกิโลละสิบห้า ยี่สิบ สามสิบเราก็เลือกที่จะไว้ลำบ้าง ขายหน่อบ้างนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะตอนบ้างแล้วก็ เอาหน่อเอากิ่งพันธุ์เขานะคะไปชำก็สามารถที่จะประยุกต์ได้หลายแบบนะคะอันนี้ต้นกล้วยนะคะเขาขึ้นอยู่ คู่กันกับกอไผ่นะคะก็ต้องโละเอาออกนะคะเอากล้วยออกเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้ผลผลิตจากกอไผ่ก็เป็นชิ้นเป็นอันนะคะก็ได้เงินขึ้นมาเดือนนึงก็หลายรอบค่ะ เอฟ ซี แล้วพอถึงหน้าแล้งเนี่ยเข้าสู่หน้าหนาวอากาศก็จะเริ่มแห้งเริ่มแล้งเราก็จะต้องมากวาดใบใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ทำการให้น้ำถ้าเขามีน้ำเขาก็จะออกหน่อให้เราได้ตลอดปีนะคะไม่ว่าไผ่ชนิดใดนะคะ เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าเราได้ให้ ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาได้พอเพียงเขาสามารถที่จะออกหน่อให้เราได้รับประทานตลอดปีอันนี้เราก็มา ปักดอกจอกไว้นะคะ เอฟ ซี เพื่อจะเอาไปใส่โคนต้นไม้นะคะอย่างที่แม่น้องน้อยบอกว่าเขาจะดีกว่าผักตบชวาตรงที่เขา เขาเป็นดอกเล็กๆเป็นย่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปสับแล้วก็รากเขาก็จะอุ้มน้ำเวลาเราไปหมกโคนต้นไม้รากเขาก็จะซึมซับน้ำไว้นะคะ เอฟ ซี นะคะบัวก็เริ่มจะแทงขึ้นมาหลังจากที่จอกเขาออกไปแล้วนะคะ ค่ะก็เป็นดอกบัวนะคะ เอฟ ซี บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกโยนโอนไกล ปลิวใบขยับขยม เขียดน้อยคลางโอดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็โลบดวงจม หลัง ดง ผักขมสองพุ่ม ค่ะ เอฟ ซี ก็ ดอกบัวนะคะเขาก็จะแทงขึ้นมาหลังจากที่เราเก็บดอกจอกหมดแล้วนะคะก็จะเป็นรุ่นของบัวแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี ได้สิบกว่ากิโลนะคะเราก็นำไปส่งเขาวันนี้นะคะก็เป็นไผ่ซางมนนะคะกับไผ่ หมาจูนะคะ เราก็ไปส่งให้คุณป้าเขานะคะสิบบาทสิบกว่าบาทนะคะคุณป้าเขาก็ไปขายนะคะประมาณโลละสามสิบบาท ก็แบ่งปันกันค่ะ เอฟ ซี ให้ผู้สูงวัยได้มีรายได้ นะคะได้เพลิดเพลินนะคะเราก็หมกโคนนะคะเกือบเต็มหมดแล้วนะคะ ก็ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางดินเขาปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็นำดอกจอกมาหมกตามโคนต้นไม้โคนกล้วยเพราะว่า กล้วย เขายังต้นเล็กอยู่นะคะอันนี้เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะคะ ก็คงต้องบำรุงเขาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูที่อากาศจะเริ่มแห้งนะคะแล้วก็แล้งแล้วนะคะเราก็เลยต้องปรับปรุงเขาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ดินที่ถมตรงนี้ก็จะเป็นค่อนข้างคล้ายๆดินลูกรังนะคะ เอฟ ซี ก็ อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะสวนกล้วยของปีก่อนๆของเรานะคะก็ติดเครืออยู่นะคะห้าหกสิบเครือตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะ เก็บไปรับประทานจำหน่ายได้แล้วแบ่งปันญาติๆแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราได้แล้วนะคะ เขาก็เริ่มให้ผลผลิตนะคะก็สลับกันไปอย่างที่แม่น้องน้อยบอกว่ากล้วยไม่จำเป็นต้องปลูกพร้อมกันนะคะเขาก็จะออกดอกออกผลเขาตลอดปีถ้ามีน้ำนะคะปลูกได้ทุกฤดูค่ะเพราะว่าแม่น้อยเริ่มปลูกผักพืชผลไม้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยก็จะเข้าใจระบบเขาดีนะคะฟิกไม่ได้เลยนะคะดินฟ้าอากาศนะคะ อันนี้ก็กลับมาออฟฟิศแล้วค่ะ เอฟ ซี แล้วก็มาตัดแต่ง กิ่งไม้นะคะก็คือลีลาวดี ลีลาวดีก็คือบางท่านก็เรียกว่าลั่นทมนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าเขาไม่ให้ปลูกในบ้านนะเขาถือเพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าคำว่าระทมกับรั่นทมตัวเดียวกันไม่ใช่นะคะ ระทมตรมตอมนั่นอีกตัวหนึ่งนะคะรั่นทมนะคะก็คือละซึ่งความทุกข์ที่เขาไม่ให้ปลูกในบ้านนะคะแม่น้อยเคยเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาเป็นตรงพุ่มที่ใหญ่มากนะคะต้นหนึ่งสามารถกินพื้นที่ได้นะคะถึง สี่ห้าสิบ ตารางวาเขาก็เลยให้ไปปลูกนะคะในพื้นที่กว้างๆโดยมากวัดก็จะมีพื้นที่กว้างโรงเรียนก็จะกว้างเขาก็จะไปปลูกประมาณนั้นแต่จริงๆปลูกที่ไหนก็ได้ทุกอย่างดีหมดนะคะคิดดีทำดีพูดดีทุกอย่างดีหมดนะคะเพราะว่าเขาปลูกกันไปทั่วแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวแม่น้อยจะตัดที่เขายื่นออกมานอกรั้วทั้งหมดนะคะแล้วก็ไปปักชำที่บ้านสวนของเราที่ในไร่ของเราเพราะว่า เขายื่นออกมานอกถนนใบเขาก็จะร่วงนะคะก็ทำให้เราต้องคอยออกมาเก็บใบนะคะก็ทำทำให้สิ่งแวดล้อมด้านนอกก็ไม่สวยนิดนึงนะคะก็ต้องพาเจ้าเหลนตัวน้อยน้องลิมาเนี่ยมาคอยเขาก็แบบประมาณว่าอยากทำนะคะอยากช่วยทุกอย่างอะไรประมาณนั้นก็เอาให้เขามาทำหน้าที่ของเขานะคะมาเก็บใบไม้ แล้วก็ให้มาช่วยกันทำความสะอาดนะคะที่ใบไม้เขาร่วงออกมานอกรั้วบ้านของเรานะคะเขาก็เต็มใจนะคะอยากทำอยากช่วยทุกอย่างนะคะคันไม้คันมือ เหลนน้อยค่ะน้องลิมานะคะไปไหนก็ไปด้วยอยากรู้อยากทราบทุกอย่างเด็กสมัยใหม่ค่ะ เอฟ ซี นะคะเขาจะอยู่ในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเขาจะทันสมัยเรื่องบางเรื่องเราก็จะไม่ทันเขาละค่ะเด็กๆเขาก็เปิดหน้าหน้าจอมาเขาก็รูดปื๊ดอะไรของเขาได้นะคะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง เอฟ ซี คะไม่มีสาระอะไรมากมายสัพเพระนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่ช่วยติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงแล้วก็ให้กำลังใจกันมาทุกวันเลยแม้จะเป็นช่องน้อยๆแต่ว่าก็ปิติแก่ใจมากๆเลยที่ เอฟ ซี เมตตาแม่นกน้อยนะคะคอยให้กำลังใจกันไม่ทิ้งกันนะให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีอายุวัณโณสุขังพลังมีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงให้ กำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ